อยากจะรู้ว่าอีเมลในมือถือของเรานะครับเป็นอีเมลไหน เผื่อว่าเราจะใช้อีเมลหลักของเรานี้ไปใส่ในมือถือเครื่องใหม่ หรือจะนำอีเมลไปสมัครใช้งานแอปต่างๆ ก็สามารถทำได้นะครับ มากดเช็คดูพร้อมๆ กันตามคลิปนี้ได้เลยครับ เริ่มต้นนะครับให้เพื่อนๆกดเข้ามาที่ Gmail อาจจะเป็นแอปหน้าตาแบบนี้นะครับในมือถือ ถ้าเราเจอแล้วก็สามารถกดเข้าไปได้เลยครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามากดรูปโปรไฟล์ที่เป็นวงกลมข้างบนตรงนี้ในอีเมลนะครับ จากนั้นนะครับมันจะมีข้อมูลปรากฏบอกให้เราเลยนะครับว่าอีเมลหลักที่ผูกกับมือถือของเราอยู่เป็นเมลไหน จะมีข้อมูลบอกให้เราข้างบนตรงนี้ ว่าอีเมลนี้เป็นเมลหลักถ้าเพื่อนๆนะครับจะใช้อีเมลนี้ไปใส่ในมือถือเครื่องใหม่ หรือว่าใช้อีเมลนี้ไปสมัครใช้งานแอปต่างๆนะครับก็สามารถทำได้เลยครับ ตรงนี้จะเป็นอีเมลหลักของเราที่ผูกกับมือถือเราอยู่เนาะส่วนข้างล่างนะครับถ้ามือถือเพื่อนๆมีอีเมลมากกว่า1อีเมล มันก็จะมีอีเมลเสริมนะครับบอกข้อมูลให้เราข้างล่างตรงนี้ เราก็สามารถมาเช็คข้อมูลได้นะครับก็อีเมลนะครับค่อนข้างจะสำคัญต่อมือถือเราเนาะถ้าเราไม่รู้ว่ามือถือของเราผูกกับเมลไหน เราควรมาเช็คดูข้อมูลสำคัญในมือถือเราได้นะครับโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ Android นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ